คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะกลับไปอยู่กับแอด อีกหนึ่งคลิปนะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปเย็นนะครับนะ ก็ ยังอยู่กับโรม่า XO เหมือนเดิมนะครับสำหรับแอดคลิปนี้นะ คลิปนี้มากระทุน500กับช่วงเวลาตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา 1 นาทีนะครับนะ ก็ลงคลิปก็น่าจะเวลาเดิมครับทุ่มหนึ่งเนาะ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีปัญหาเรื่องทางด้านการเงินนะ อย่าเด็ดขาดนะครับนะอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาไล่เบ็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะ สเต็ปเฮียนะจ๊ะ เอาสิมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับนะเปิด15 auto turbo 10 รอบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะก็เป็นสเต็ปหากินของแอดเองนะครับนะ ก็โอ้โหสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อตอนกลางวันนะครับใครที่พลาดคลิปกลางวันนะไปตามดูนะครับนะโบนัส3รอบบ้าบอ เกินไปหัวหน้าใช่ไหม มาดูว่าคลิปนี้จะมาให้เห็นหรือเปล่าโบนัส <laughs> ถ้ามาอีกก็นะ โอ้เต็มเครื่องไปก่อนแล้วครับมา ถ้าจะมาอีกก็เอานะครับนะชอบครับ มาเถอะ เบ็ดไหนก็ได้ขอให้ได้ฟันเต็มเครื่องอีกหนึ่งกระเบื้องอุ้ย โล่2ดอกซ้ำซ้ำซ้อนซ้อนนะครับนะ เนี่ยจะซ้ำก็ ลิ้นพันนะครับนะ จะซ้ำซ้ำซ้อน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 แหละถูกแล้วนะ อ่ะโอเคครับมาไปขยับครับ30สำหรับคลิปที่แล้วยังไม่ถึง150เลยนะครับนะยังขึ้นไม่ถึง150เลยนะอยู่แค่75เอง พอดีจริงๆแอดจะหนีตั้งแต่ โบนัสรอบ2แล้วแหละ เกือบเต็มอีกครับมา เอาเงินมาลูก โอ้ย แต่ว่า ความโลภอะครับนะแต่มันดันได้นะ ถ้าไม่ได้นี่ อีกเรื่องเลยนะ <laughs> มาดิเอาเงินมาโลภมาโอเคลงอย่างนี้ก็ ไปต่อครับ30นะจ๊ะ บึ๊บบับซ้ำไปครับ4 5ไปจ้าโดดปะ บึ๊บ แหม่เจอกันมาดิ ช่องแรกซื้อไม่มาอ่ะ คลิปนี้ แอดอาจจะต้อง คืน โลมานะดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย อ่ะ เอาเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้องครับเป็น4 5เอ้ยโล่มาดีจริงมาวันนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะเกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพนะจ๊ะโอเค มามงมาไหมแจกันมาไหมแจกันมาครับ โอเค ดาบมาดิ2-3ไป อ่าฮะ ที่บอกว่าเกมยังไม่จบนี่คือจะหมดก็อาจจะไม่หมดนะครับนะจากที่ได้ก็อาจจะไม่ได้นะ <laughs> มองมา1-2ไป แต่คลิปเมื่อวานเนาะเสียดายเนาะลายมงมงลายโคตรสวยอะแต่มันไม่ลงติดอย่างเดียวคือมันไม่ลงแค่นั้นเอง มาครบหมดเลยนะ5ช่องอะแต่ว่า แม่ลายมันไม่ได้นะ มันมาอยู่นี่มั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ขาดช่องบนช่องหนึ่ง โอ้ไม่อย่างนั้นนะสามเหลี่ยมผืนนาน้อยเลยนะ อ่ะ โลบลุกช่องแรกซึบ ไม่มาไปต่อครับ ก็วันนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับนะ ก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึง เพราะว่า ไม่ได้ ช่วงนี้ นอนน้อยครับ <laughs> อารมณ์ในการทำคลิปมันก็ ตึงๆไปตาม ชั่วโมงนอนนะ ประมาณนั้นนะโอ้ย ดาบแม่เกือบเต็ม มามีอะไรต่อไหมจ๊ะโอ้ยดาบโล่ไอ้โล่ เฮ้ย เนี่ยไปหมดแล้วสมองอะ นอนน้อยนะครับนะ ดาบ เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับนะว่า นอนน้อยมันจะมีผลอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ย พอโตมาพอทำงานพอแบบ มีนู่นมีนี่ทำแบบ เฮ้ย มันมีผลจริงๆว่ะ มาขยับ60แล้วนะครับนะ โล่มาลุกช่องแรก บึ๊บโอ้โห เมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนี่โอ้โหไม่นอน ได้2 วัน 3 วัน ไม่ได้ดีดนะครับนะแต่มันมีอย่างอื่นได้ทำอ่ะ แต่ตอนนี้เหรอโอ้โหไม่นอนวันเดียวไปทำงานนี่รู้เรื่องอ่ะ อ่ะฟรีโง่ๆมาสักหนึ่งทีครับ มาลุกโอ้โหโล แม่ อ่ะยังไม่มานะครับนะ free spin แล้วก็ ยังค่อนข้างตึงๆนะครับนะ โอเค75ไปครับ step นี้ก็ยัง step นี้ก็ยังเป็น step ไม่ฟัน2ไม้เหมือนเดิมนะครับนะ step หากินของแอดเลยเนาะ อย่าดูถูกนะครับ step นี้อย่าดูถูกนะครับนะ องุ่นโอ้โห ถ้าองุ่นมาจะได้ลุ้นโล่ต่อนะเนี่ย ไม่มาก็ไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับ อ่ะโอเคแอดว่าแอดต้องกลับไปวนแล้วล่ะครับนะ auto turbo bet 15สัก10รอบแล้วกันเนาะ มาดูว่าจบนี้จะเหลือไหม จะได้ไปต่อไหม อ่ะฮะ ก็ถ้าไม่ได้ต่อก็คงต้องคืนมันไปแหละครับนะ <laughs> โอเคทำใจยอมรับได้นะครับนะ เอาเงินมาลุก มา จริงๆแอดก็อยากไปเล่นเกมอื่นนะครับนะ แต่ว่า ไปเล่นเกมอื่นแล้วทำคลิปแล้วมันไม่มีคนดูอ่ะ เหตุผลหนึ่งเลยที่ เรายังอยู่กับโรม่าอยู่นะครับนะ บึ๊บ อ่ะยังพอได้ไปต่อครับขอไปต่อ15แล้วกันนะครับนะ โบนัสไม่มาจริงๆด้วยนะ ก็ ยังว่าแหละเนาะ มันจ่ายมาขนาดนั้นละ กลางวันจ่ายมา3รอบ เย็นมาจะมาจ่ายก็แน่กระไรอยู่เนาะ อ่ะไปต่อครับ บื้อบับ จะพอฟื้นได้ไปต่อไหมเนี่ย จะพอฟื้นได้ไปต่อไหม แต่มีอยู่นะ อย่างที่แอดบอกครับนะเกมยังไม่จบนะครับนะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะจ๊ะ เอาหมุนไปดิช่อง2ซึบซับเต็มเครื่องอุ้ย อ่ะ ก็มีให้เห็นแล้วนะครับนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะตามดูคลิปแอดได้นะครับนะ เหลืออยู่11 บาทนะครับนะถ้าจำไม่ผิดคลิปนั้น โบนัสลงเสย กลับมาฟื้นได้เฉยบวกเสยเอ้า แต่คลิปนี้ดูทรงแล้วไม่น่ารอดถ้าก็ไม่รอดจริงๆเลยอ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ จริงๆก็มาดีไทมาดีต้นเกมนะครับนะ เพราะว่าโล่มาเน้นๆเลยนะ3ดอก4ดอกเนาะ ถ้าถามว่าเบ็ดไหนดีล่ะ แอดว่าน่าจะเป็น15แหละ15 30แหละเนาะแต่ว่าพอขยับไปแล้วมันไม่มา ก็ตามนั้นครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านผู้มีปัญหาด้านการเงินนะครับนะ อย่าเด็ดขาดนะครับนะอ่ะโอเคครับก็ยังไงฝากไว้ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับ See you Bye.